<laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวเรือทุกท่านนะครับ อยู่กับเด็กสร้างเรือนะครับ ข้างหลังมีม้ามีพระพุทธรูปมีกรมหลวงชุมพรหลวงปู่ปานนะครับ แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำเอ๊ะทำไมต้องขนไปขนมาด้วยพอดีผมกำลังย้ายออฟฟิศนะฮะจากอู่ต่อเรือที่ทับสแก ย้ายบางส่วนมาที่อู่ต่อเรือที่อำเภอเมืองประจวบนะครับ ก็จะให้อำเภอเมืองประจวบเนี่ยเป็น headquarter แล้วก็ทับสแกเนี่ยเป็น section ของอู่ต่อเรือนะครับ เสียงอู้อี้หน่อยนะฮะฝนมันตกแล้วก็แดดมันออกมันทำให้ป่วยนิดนึงทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ วันนี้ผมกำลังจะไปที่มารีนาที่สมุทรสงครามแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่เรากำลังทำที่จอดเรือกันนะฮะ คือในแม่กลองมารีนาเนี่ยมันอยู่ปากอ่าวแม่กลองเลยนะครับ หรือว่า Yacht Library เนี่ยเดี๋ยวผมมามาบอกอีกทีนะครับว่า Yacht Library ของผมเนี่ยห้องสมุดเรือยอชต์เนี่ยมันได้ inspire ของชื่อมาจากไหน เดี๋ยวขับรถแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวไปโผล่ warp กันที่ Yacht Library หรือว่าแม่กลองมารีนาของเรากันนะครับ มา ขับรถมาแล้วประมาณสองชั่วโมง ถึงแล้วนะครับ อีกประมาณห้าสิบเมตรก็ถึงที่ Yacht Library แม่กลองมารีนาแล้ว คือเส้นทางเนี่ยมันเข้ามาที่เนี่ยมันก็จะมีเลี้ยวโค้งบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผ่านคลองสองล่อง คือแม่กลองเนี่ย เป็น part หนึ่งของ สมุทรสงคราม ซึ่ง แม่กลองจะเข้าไปที่อัมพวาได้นะครับ เราจะมองเห็นแล้ว อ้าวหลังคานั่นไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่หลังคาขึ้นแล้วทุกคนอ้าวเฮ้ยกลับด้านผิดด้านแป๊บหนึ่ง อ่านั่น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 หลังคา คือเส้นทางตรงนี้เนี่ยออกซ้ายไปก็จะเป็น แหลมใหญ่รีสอร์ทฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็ออกขวาก็จะเป็นตำบลคลองโครน ซึ่งทางเราเนี่ยจะวิ่งไปแล้วก็ออกซ้ายนี่บ้านพี่ชายผมนี่พี่ชายผมที่ทำ Yacht Library ด้วยกันพี่ต่อนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยว ซ้ายเพื่อเข้าไปที่โซนของเรานี่ก็ที่ของพวกเราหมดเลยนะ ซ้ายมือเนี่ยอนาคตก็อาจจะจัดสรร เป็น ที่ต่างๆพอมารีนาที่จอดเนี่ยเสร็จแล้วมันก็เราก็ต้องจัดสรรเพื่อให้คนมาร่วม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา <laughs> เพราะว่าทำกันสองคนไม่ไหวมันใหญ่เกิน นะฮะทางเข้าจะมีสองทางนะครับทางข้างหน้านี้ นี่ทางแรกซึ่งจะเป็นทางเข้าไป ตอนนี้เป็นบ้านพี่ต่อนะฮะและอีกทางเข้าหนึ่งก็จะเป็นทางเข้า ที่จะทำอู่ต่อเรือ นี่กะห่างกันประมาณยี่สิบเมตร ซึ่งที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกแล้วว่าตรงนี้ผมจะทำเป็นอู่ต่อเรือซึ่งจะถมแล้วก็ทำเป็นอู่ต่อเรือแล้วก็ เรือเนี่ยจะวิ่งเข้ามาแล้วก็มีแรมที่อู่ต่อเรือได้เลยแล้วก็ถ้าต่อเรือกว้างแบบเป็นสิบ สิบเมตรก็เราสามารถ ลงตรงนี้ได้เลยนะฮะไม้มะพร้าวมาแล้วนะครับ ไม้มะพร้าวเนี่ยเอาไว้มาทำเขื่อนแล้วก็จะถมดินนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยขุดไว้ จะเอาเรือเข้ามาจอดข้างในคือเราจะได้ไม่ต้องขอกับกรมเจ้าท่าหรือว่าลุกล้ำเข้าไปเพื่อจะทำสิ่งแวดล้อมต่างๆโอ้ยมันวุ่นวายก็เลยทำในที่เราเองที่ตรงนี้สี่สิบไร่นะครับ ทางขวาเนี่ยจะเป็นนี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตก ทางขวาเนี่ยจะเป็น โซนของอู่ต่อเรืออู่ซ่อมเรือต่างๆทางซ้ายนี่จะเป็นโซนของมารีนามารีนาเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะมีสอง สองแบบนะครับสำหรับลำใหญ่หน่อยหรือคนที่แบบไม่อยากเอาขึ้นเอาลงบ่อยก็จอดในน้ำได้เลย เดี๋ยวเราก็จะตัดทางตรงนี้เข้าเพื่อให้เลี้ยวเข้ามาจากคลองแล้วก็เข้าเข้ามารีนาได้เลยโซนนี้วางแผนไว้ว่าจะเป็นที่จอดเรือเล็ก ไม่เกินห้าสิบฟุตนี่จะจอดตรงนี้แล้วก็เกาะกลางก็จะเข้าจากตรงนี้นะครับเพื่อจะไปที่ เป็นเหมือนสลิปเป็นทางเดินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ถนนเส้นนี้จะถูกตัดออกนะครับเพื่อให้เรือเลี้ยวเข้ามาได้จากคลองตรงนี้แหละ ที่เชื่อมกับแม่น้ำแม่กลองแล้วก็จะวนถ้าเรือใหญ่ก็จะวนเข้ามา จอด ในนี้ นี่สำหรับเรือ ร้อยเมตรเอ้ยเรือร้อยฟุตอะไรอย่างเงี้ยจอดได้ข้างหลังนี้เดี๋ยว เราไปดูที่จอดบนบกกันดีกว่าเอาละมาแล้วหลังคาขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้มุงเมทัลชีทละ เราก็จะมาให้ไอเดียกันว่าเฮ้ยเราอยากได้แบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะนี่เรือคุณพงษ์ เอาเลยพี่ต่อสวัสดีครับนี่พี่ต่อนะครับเป็น partner ผมเออพี่ต่อกับเรา ทำเป็นกล้อง กล้องหน้ากล้องหลังได้เลยตอนนี้ วันนี้มาแวะดู โครงหลังคาที่เราจะขึ้นตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกัน อ่ะกลับหน้ากล้องมาแล้วนะครับ อันนี้คือโรงจอดเรือโรงแรกนะฮะ ที่เราเริ่มขึ้นทำโดยที่มีความกว้างอยู่สามสิบเมตรนะครับ ล็อกหนึ่งเนี่ยหกเมตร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 ห้าล็อกนะครับเท่ากับสามสิบเมตรแล้วก็ ด้าน กว้างเนี่ยอยู่ที่สิบเมตรนะครับ ก็คือเพื่อให้เรือจอดได้คู่ คู่คู่คู่ถ้าเจ็ตสกีก็สี่ลำต่อล็อก นะฮะโดยที่ดีไซน์กันไว้มี ramp ลงเรือสองจุดนะครับเป็น ramp สำหรับเรือใหญ่กับ ramp สำหรับเรือเล็กซึ่งก็สามารถใช้ได้ทั้งสอง ramp นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็น ramp แรกหนึ่งนะครับ ramp ที่สองอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับบริการ เวลาขึ้นมาก็จะมีลานอาบน้ำลาน ล้างตัวต่างๆนะฮะ โดยที่ห้องน้ำเนี่ยมีทั้งหมด สาม ห้อง แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ลานตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียงหินไว้เพื่อความสวยงาม โดยมีพื้นที่สีเขียวนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นปั๊ม เพื่อไว้เติมน้ำมันเติมอะไรต่างๆนะฮะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ แหลมเนี่ยก็จะลงไปได้เลย แล้วก็ เอาเรือลง ซึ่งโซนด้านนี้เนี่ยเรือจะขึ้นลงได้ตลอด แทบจะเรียกว่าตลอดที่น้ำขึ้นน้ำลงเลยครับสำหรับ ทั้งสองแหลมของเรา ตอนนี้ที่บอกไว้นะครับ ก็คือเอาเรือมาจอดในโซนที่จะจอดบนน้ำซึ่งจะเข้ามาจากแม่กลอง หรือว่าเข้ามาจากแม่น้ำอัมพวาเนี่ยก็จะเข้ามาได้เลย เลี้ยวเข้ามาในนี้นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้น อันนี้ซื้อมือสองมาเป็นโป๊ะเพื่อจะได้เอาไว้ จอดท่าตรงข้างหน้าเนี่ยที่จะมีปั๊มนะฮะ คือตรงนี้ความกว้างอยู่ สามสิบ เมตรนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามา เพื่อจะเข้าไปที่บอกตรงนู้นก็จะเป็นอู่ต่อเรือ สามารถเอาเรือใหญ่เข้ามาซ่อมมาทำสีอะไรแล้วขึ้นคานได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตัดคลองตรงนี้เข้าไป ก็จะเป็นโซนพื้นที่ใหญ่ๆที่จะเอาไว้จอดกลางคืน นี่ทีมงานนะครับ ก็เริ่มมุงหลังคาแล้ว เราก็เลือกสีหลังคาเลือกอะไรเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวต้องไปคุยกับทีมงานว่าเราอยากได้แบบไหนยังไงนะฮะ วางแผนไว้ว่าตรงนี้จะเป็น destination ของการ ต่อเรือซ่อมเรือจอดเรือแล้วก็ service เรือ ก็เลยเรียกว่า Yacht Library นะครับ เป็นห้องสมุดของเรือยอชนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็ทำเขื่อนไว้เพื่อป่าโกงกาง คือมีแผน คือผมก็สนุกกับการทำคาเฟ่คาเฟ่เป็นร้านอาหารคือเราชื่อมารีนาแม่กลองแอนด์แคมป์ก็คือทำไว้เพื่อที่จะรองรับคนที่เป็นรถบงรถบ้าน แล้วก็ จุดที่ผมชอบที่สุดของแม่กลองก็คือ ปลาใหญ่เนี่ยมันเข้ามาอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นทั้งปลาแม่น้ำกุ้งแม่น้ำแล้วก็ปลาทะเลอ่ะมันจะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งคนเนี่ย จะคือตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ย คนเขาตกปลาน้ำลึกกันที่ตรงนี้ได้เลยเป็นอีกแหลมหนึ่งที่เราทำไว้เป็นอีกแหลมหนึ่งนะฮะ นี่แหละคนน่ะเขาตกปลาน้ำลึกกันตรงนี้ได้เลย ยืนกันบนฝั่งแล้วก็ตกได้เลยเนี่ย อย่างอันนู้นน่ะเป็นแคมป์ นี่นี่นี่ผมให้ดู อันนี้เป็น แคมป์ตกปลา นะครับโอ้ยมันใกล้ไปนี่เป็นแคมป์ตกปลาแหลมใหญ่ฟิชชิ่งเนี่ย ซึ่งโอ้โห คนตกปลาได้เยอะมาก และเป็นปลาใหญ่ด้วยไม่ต้องออกทะเลน้ำลึก เราก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ้ยมันเป็นแคมป์ก็ได้นี่หว่า เอาลูกเอาหลานเอาอะไรมาตกปลาแล้วก็โซนนี้เดี๋ยวถ้ารถบงรถบ้านมาจอด เป็นแคมป์มาจอดได้เลย แล้วก็มีที่ปรุงอาหารทำอาหาร ก็สนุกไปอีกแบบ แล้วคนเล่นเรือเขาก็อยากสนุกด้วยบางทีมาจอดเรือมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เป็นอีกแรมหนึ่ง นะครับที่จะเอาเรือขึ้นเรือลงสำหรับเรือที่ไม่ใหญ่มากก็สามารถลงตรงนี้ได้ นะครับเป็นแรมที่ถูกบังคับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นแรมที่เอาเรือใหญ่ขึ้นลงได้นะครับอันนี้เอาไว้พวกเจ็ตสกีพวกเรือไม่เนี่ยเรือไซส์เนี้ยขึ้นลงได้เลยนะครับลานตรงนี้ก็ทำไว้เมตรห้าสิบเพื่อจะไว้ให้นั่งตกปลาทำอะไร ฉันทนาการนะครับเป็นแคมป์ ชื่อเต็มๆเลยก็คือ แม่กลอง Yacht Library Marina and Camp ก็คือเป็น ที่เอาไว้ สันทนาการนะครับ ริมแม่น้ำกึ่งทะเล ของสมุทรสงครามแม่น้ำแม่กลองเนี่ยเราวิ่งเรือเนี่ยปู๊ดเดียวเลยนะ ประมาณสิบนาทีไปถึงอัมพวาก็เข้าเที่ยวตลาดน้ำได้เลยแล้วก็วิ่งเรือไปปู๊ดเดียวเนี่ยประมาณสิบนาทีก็ออกอ่าวไทยได้ละไปดูวาฬได้เลยอ่ะวันนี้เด็กสร้างเรือ เทิดเทเนียม ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว อีกประมาณไม่เกินสามสิบวันได้เปิดละนะครับได้เปิดว่าเดี๋ยวทำการโปรโมทให้พี่ๆน้องๆชาวเรือเนี่ยได้มาจอดเรือกันนะครับที่ แม่กลอง Yacht Library Marina and Camp ขอบคุณนะครับ ติดตามช่องคบเด็กสร้างเรือด้วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ